Hello friend, welcome back to Mobile Mindset วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง OPPO Reno 14 Pro 5G สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมดีไซน์พรีเมียม สเปคแรงขึ้น และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ เล่นเกมหรือใช้ทำงานในชีวิตประจำวันต้องบอกเลยว่า Reno Series เป็นอีกตระกูลหนึ่งของ OPPO ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังและรุ่นนี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นแบบจัดเต็มทำให้เป็นหนึ่งในมือถือที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ดีไซน์ที่บางเบาและดูหรูหรามากขึ้น ตัวเครื่องมีความโค้งมนสวยงามจับถนัดมือ พร้อมงานประกอบที่แน่นหนาแบบสไตล์ OPPO ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ไม่ว่าจะถือใช้งานหรือถ่ายรูปก็ให้ลุคที่ดูดีทันสมัย และยังมีสีสันแบบใหม่ที่ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใคร เมื่อพูดถึงหน้าจอ OPPO Reno 14 Pro 5G ก็ยังคงรักษามาตรฐานระดับสูงด้วยหน้าจอ AMOLED คุณภาพเยี่ยมสีสวยคมชัดความสว่างสูงใช้งานกลางแจ้งได้สบายและยังรองรับ Refresh Rate สูงที่ช่วยให้การใช้งานลื่นไหลมากขึ้น ไม่ว่าจะดูซีรีส์เล่นโซเชียลหรือเล่นเกมก็ให้ภาพที่smooth และมีความลื่นตาเป็นพิเศษ หน้าจอยังตอบสนองไวทำให้ประสบการณ์การใช้งานโดยรวมดีขึ้นอย่างชัดเจน ประสิทธิภาพของ Reno 14 Pro 5G มาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่เน้นความแรงและความเสถียรทำให้การใช้งานทั่วไปและงานหนักๆทำได้ไหลลื่นแบบไม่มีสะดุดเปิดหลายแอปพร้อมกันก็ยังทำได้ดี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ตอบสนองได้ไวและไม่ค้างง่าย รวมถึงสายเกมก็จะประทับใจกับประสิทธิภาพของชิปตัวนี้ เพราะสามารถเล่นเกมกราฟิกสูงได้อย่างลื่น ไม่กระตุกพร้อมระบบระบายความร้อนที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนง่าย แม้จะเล่นต่อเนื่องนานๆ ด้านกล้องต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ กล้องหลักได้รับการอัปเกรดให้ถ่ายภาพออกมาคมชัด สีสวยเป็นธรรมชาติเก็บรายละเอียดได้ดีแม้ในที่แสงน้อย ระบบ AI แบบใหม่ช่วยวิเคราะห์ฉากปรับค่าสีและแสงได้อย่างแม่นยำ ทำให้ภาพดูสวยเหมือนผ่านการแต่งมาโดยอัตโนมัติ ส่วนกล้องหน้าเหมาะกับสายเซลฟี่อย่างมาก เพราะให้ผิวเนียนเป็นธรรมชาติคมชัดไม่โอเวอร์จนเกินไปอีกทั้งฟีเจอร์ Portrait ยังทำได้เนียนตาเหมือนใช้กล้องโปร ถ่ายวิดีโอก็มีระบบกันสั่นที่ช่วยให้ภาพนิ่งและลื่นไหล เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์ที่ต้องการถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงจากมือถือเพียงเครื่องเดียว ในส่วนของแบตเตอรี่ Oppo ยังคงให้ความจุที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน พร้อมระบบชาร์จเร็วที่เป็นจุดแข็ง ทำให้สามารถชาร์จจากแบตใกล้หมดกลับมาเกือบเต็มได้ในเวลาไม่กี่นาที เหมาะสำหรับคนที่ต้องเร่งรีบหรือใช้งานมือถือทั้งวันจนแทบไม่มีเวลาชาร์จ นอกจากนี้ซอฟต์แวร์ ColorOS เวอร์ชันใหม่ยังให้ประสบการณ์ที่ลื่นไหลมากขึ้น จัดการพลังงานดีขึ้น และยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยที่เสริมเข้ามาอีกหลายอย่าง สรุปแล้ว OPPO Reno 14 Pro 5G เป็นมือถือที่ครบเครื่องมากทั้งดีไซน์ระดับพรีเมียมหน้าจอสวยชิปแรงกล้องเทพ แบตอึดชาร์จไว และยังรองรับ 5G ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการมือถือสวย ใช้งานได้ดีในทุกด้านไม่ว่าจะทำคอนเทนต์เล่นเกม หรือใช้งานทั่วไปก็สามารถตอบโจทย์ได้แบบสบายๆ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมือถือที่ห้ามพลาดเลยครับ